ไอ้เฮียลืมเปลี่ยนชุดสัตว์เอ้ยตัวใหญ่เลยเดี๋ยวตีโดนง่าย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมังกรมังกรมังกรตายได้นั่นน่ะ เออฆ่ามังกรเลยเออเดี๋ยว เฮียฮุกคูดาวสัตว์เลย สัตว์
เฮ้ยมันเข้ามาหามึงโดยเฉพาะเลยวะเนี่ย
เฮ้ย
กลางกลาง
ดีเคเกือบมาแล้ว
สวยครับ ไม่ต้องไปไหนครับ
สวยเลยโหย
เออแสดงว่าดีเคแบบ อ่อนสุดในทีมมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมันแรงจังอะ
หมายถึงคำพูดเมื่อกี้
ไม่ใช่ skill ของไอ้นั่นเมื่อกี้
ติดติดแหปะ
ก่อน เจ๊เจ๊ปะ
โหกูอิ่มเลยเฮียอิ่มหนำสำราญ
โอ้ยเรียบร้อยมึงดีเค
ลาก่อนนะจ๊ะ
แม่โดนตัวอิน3ตัวยืน skill ใส่
เกมนี้วินแล้วว่ะ
บ๊ายบาย
ตีต้องเอากำไรอีกเกมเปล่าวะ
ช่วยโอ๊กด้วย พออะไรไอ้เฮีย
เฮ้ย เฮ้ย2 วิ สวยแชมป์
โลกก็เปลี่ยนไป
โลกดูสดใสเฮีย
ฝั่งตรงข้ามมันโดนกินกลับบ้านเป็นว่าเล่นนี้ วาร์ปคืออะไร ตับไตไส้พุง เฮ้ยต้องเล่นเลย
นี่ไงสัตว์ตายซะไอ้เหี้ย
ไม่โดน
ไลติวลี่
ติวลี่ ติวลี่ทวิน
สุดยอดครับ
เจ๊
มือปืนดาวพระเสาร์
อุ้ยไม่โดน
ไอ้เหี้ยกูโดนแกง
เนี่ยเอามันเลย
มานี่มานี่
ขออยู่ใกล้ๆแล้วกัน ได้เร็วด้วย วิ่งหมดเลย
ไอสัตว์เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เออ สดใสโว้ย ไอ้คือไอ้ซอน
คนบ้าไอ้เหี้ย
มาได้ไหม
ที่ไม่เสื้อ ที่กางเกง
อุ้ย อุ้ย ทำอะไรทำไม
ทำไมมันไม่ออกเอินวะ
ใคร
ของเมดอะ เฮียกูบอกนะว่า
ไอตีมันจะออกเปล่าเมื่อกี้เห็นมันพูดแวบ
ไม่จริงๆตีเป็นออฟเลนตีขึ้นถึกไปเลยก็ได้เฮียให้ไอออกเมดมันตัวออก
เออไม่น่าต้องออก
ๆเออมึงบอก
เขาน่าจะโยนเงินก่อนมั้ง
เขาก่อนก็ได้
มาดิ
เอาก่อนเลยเดี๋ยวตามไป เดี๋ยวฮิวไปเพื่อน
เฮ้ยขอบคุณมากเลย
บวกต่อได้ไหมลองดิลองดิสักหน่อยสักหน่อย
สัตว์เอ้ยติดดาร์กแมปเดียว
เอาฮิวไปเอาฮิวไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ซ้าย
แชมป์ระวังแชมป์ระวัง
ยุ่งกับกู
มามามา
มาซี่ฮุกได้ปะ
ดูอยู่ คีบบัง
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องฝืนหรอกเนี่ย
โอ้ยมาซี่รออยู่อ่ะ มันรออยู่อ่ะ
มาที่แม่งเลย
โอ้ยเฮีย
แชมป์โดน
ยาก
ตีบนแล้วนะ ที่หมูอยู่นี่ หมูไม่ได้อยู่ตรงนี้
เหี้ยกวนส้นตีนกูด้วยนะมึง ดีเค
เฮ้ย
กูไม่มีป้อมล่างให้วาร์ปนะ14วิด้วยไม่มีวาร์ป
อืม
โลดมึง
โอ้โหเฮีย เยอะไปไหนเนี่ย
มันไกลอยู่ไกลมาก
ไอ้ฟันเล็ก
เอาเลยเออ
ฟันเล็กฟันเล็กพอฟันเล็ก เล็กก็แตก
เล็กกับเล็ก
ได้แล้ว
แป๊บหนึ่งนะไม่มีบิงนะครับ
ไอ้ตีมีกัดปะ
มี
เข้าไปกัดดิ
เรียบร้อยมึง
ดึงโดนเฉยเลยเฮีย
กัดดิ
สวย ไม่มีฮิว และไม่มีบิงด้วย
หมูมาหมูมา
หมูมานี่อาจจะต้องกลับก่อนนะดูจากทรงแล้ว กลับก่อนดีกว่าวะกูไม่มี
เดินกลับแล้วเดินกลับแล้ว
skill แล้วนะ สับใหญ่ไปแล้ว เดี๋ยวจะสับเล็ก
ใจเย็นนะใจเย็นนะ เฮ้ยขวามา ต่อต่อต่อ
ตึงละตึงละตึงไว้ละ อุ้ยอุ้ย
เสาไอ้กายมาครับเสาหน่อย
แล้วมัน
มาเสาล็อกเข้าตัวกูอะ
ไอติวล่วงมาแล้ว
เอาเพื่อน
ตึงไป
ติวยังหลังแล้วติวยังหลัง
ถึง
โอ้ยก็โดนเหี้ยอะไรวะมันเป็นสโลยังวะ
หลวงปู่เข็มนี่ไงล่ะ
กูเค็มไงเหยียบน้ำทะเลจืด
กลางแต่แล้วกลับนะ มีเจนนะมีเจนนะกลับมากลับมากลับมาพอแล้วกลับมาเลยกลับมาเลยแหนกเกิดแล้วกลับมาเลยกลับมาเลย
กลับแล้วครับกลับแล้วครับลูกพี่
กลับมาไปเก็บรีเจน อันนี้ไปเก็บรีเจน
ตีไปเก็บดีกว่าถ้ารอดนะ
กูไม่น่าทันกูไม่น่าทันละ
แดงแม่งแดงแม่งแดงแม่ง
แดกแม่งแดกแม่งแดกแม่ง
ไม่มีไม่มี
ถึงแล้วถึงมาแล้ว
แดกแม่ง
โดดได้ปะโดดได้ปะโดดใหญ่อะ คือสายกลางมันคือ
ช่วยกูเอาแหนกหน่อยโอเค
ไม่มีใครอยู่แล้วตายกันหมดแล้ว
เอาคีบแล้ว ออกกลับเลยกลับเลยออกกลับเลย
งั้นรูนี่ กูตัดไปเลยนะ
เก็บไปเลย
เฮีย โอ้โห กูน่าจะกลับแต่แรกมาช่วยเพื่อน <laughs>
ช่วยเลย เอาดิ สวย เออกูตายคุ้มไรเหี้ยมันอยู่ในวง เฮ้ยมันซื้อเกิดนะมันซื้อเกิดนะ เอาที่นี่ตาย ที่นี่ตายแล้ว
ถอยไหมมันซื้อเกิดนะ
เดี๋ยวสเปซกลับก่อนดิ
ถอยถอยถอย ไปช่วย
ถอยไปเอารูนเกาะได้นะใครอยู่อ่ะ
อย่าเล่น
กลับเลยกลับเลยกลับเลยพอแล้วพอแล้ว ใจพี่ตาย
โห
อืม
ไม่ได้วะ
เหี้ย
กลับเลยกลับเลยตายขึ้นกลับเลย มันมีบิงนั่นแหละก่อน
ไอ้เหี้ยตกใจโอเกอร์สตันคีปไปสัส
ตายแล้ว เอาดิ โอ้โหเฮ้ยตายก่อน มีเกิด ตายสไลด์มาดิสไลด์มาสไลด์วิ่งมา เออวิ่งวิ่ง วิ่ง นี่แบงค์แบงค์อยู่แบงค์อยู่เออสวย
ติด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 
เอาตัวเล็กถือหน้า
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเออข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่
เอ็นกลางแม่งเลยไหมไอ้เหี้ย
เก็บเลย
สัตว์เอ้ย
เนี่ยดัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไวไป
วัยรุ่นเหี้ยวัยรุ่น
เอาล่าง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 
<laughs>
ช่วยกูดันหน่อยช่วยกูดันหน่อยกูไม่ได้มีฟูรี่
ยิงกับปืนแก๊สลิง
ฆ่ามัน
เรียบร้อยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ฆ่ามัน
เฮ้ย
เฮ้ยโหยสัตว์เอ้ยเอาหวานฟ้ามันทำควยเลย
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยกูทีช่วยกูที
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ อ้าวนึกว่าข้างหลัง
มันสิงดราก้อนไนท์ฆ่าดราก้อนไนท์ที
ยังซื้อเกิด มองตายหมดนะ4 บาทแล้วกลับไกลกลับไกลกลับ
กลับอยู่กลับอยู่ครับ
ไป เลยกลับให้หมดกลับให้หมด
อันนึงนะ
เลยกลับเลยมันมีตัวตาม
เฮ้ยมันโดดตามกู กูน่าจะไม่รอดแล้วว่ะ
เฮ้ยสโลมันสโลมันสโลมัน
ไม่ ตีอยู่ว่ะ
ไปยิงยิงออก
หืม
หมุนใช่ปะ ตีสไลด์สไลด์
เอ
ไอ้เหี้ยไม่มี
อัพ
อ
มานา
โอ้วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ไอ้สัตว์เอ้ย
เกือบหล่อแล้วไอ้เหี้ยไม่มีมานาออกเฉย เหี้ยเราไม่ได้ตีป้อมหมอเมื่อกี้เสียดายว่ะ
นี่ไงได้สอง
ไอ้เหี้ยพอกูมีคีย์เดี๋ยวปากหวานฟ้าไอ้หน้าหี
ขวา ครับเอาฮิวไป โอ้โหเหี้ยแม่งมาเองเลย
ตัดมาอีกแล้ว
ไปสะดุ้งเลย
ไอ้กูไม่ไหวนะมันกูต้องโดนเปิดก่อนตลอดเลยวะ
เหี้ยกูโดนแล้วกูโดนแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยใครอยู่ก็อยู่นะ ลาก่อน
ไอ้เหี้ยอยู่ในไฟดิอยู่ข้างนอกดิ หอย ไอ้เหี้ยตายหมดไปเนี่ย
หมดครับ อ่ะเหลือกูไว้แล้วกันกูออกมาทัน
เฮ้ยจริงเหรอโอ้แจ๋ว
กูออกมาทัน
กู buyback ได้อยู่
ใช่ก็กูโดดหมดสองอันกูดูท่าไม่ work กูหนีเลยไอ้เหี้ย
เออดีแล้วดีแล้วข้างหลัง
มีวานแน่ ไม่ทัน
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แตกปะล่ะไอ้เหี้ย
เออ
แต่กูคำนวณมันหมดแล้วโอ้โห
นี่ เอ้ยบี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 คนช้าอีกหนึ่งนาย
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงยึดไอ้เหี้ยนี่ก่อนเดี๋ยวมันพักพวกมันตามมา
วาไปแล้วมั้ง
กูพอสมง
ตีเลยก็ได้
ตีไปเลยมึงตีไปเลย
โอ้ ยเฮ้ย
เอาเหี้ยโดนหอกอีก
มาแล้วมาแล้ว
โอเค
โอ้อยากได้
ตายหนึ่ง
มากๆมาลก
ตีอมกูหน่อยนี่
กูดาวอยู่กัดไลท์ติวไปเมื่อกี้
แตกแล้วกูว่า เฮียลอยวีเลย ตายเงี้ย โอ้เออหมุนดิ รอไอ้แบงค์ แบงค์รอยังไม่ต้องทันนะ โอ้ยมีตันเลยเหรอ
อันหนึ่ง
ไม่ได้ไม่มี
เอ้ยขึ้นได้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  เฮ้ยสวยแดก
สวยสวยสวย ฆ่าเลยเดี๋ยวกูดัน
เรียบร้อย
เกิดด้วยตายเกิดไป
backup หน่อยนะเว้ย
จำ
backup หน่อย backup หน่อย
มันไม่มีแปลงร่าง
backup ที backup ที โอเคไปล่างไปล่างไปล่าง
ทางสุดท้ายของเรา เออลากดาบ
บายบาย เมกา
ฟันป้อมฟันป้อม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดกูมันติดกู
รอ
รอกันเลย
โอ้โห โดนเลยกู
มามึงต่อยมามึงต่อยมามึงต่อยมาเฮ้ยแล้วติวซื้อเกิดนะ
แรงซื้อเกิดนะ ไกลไกลไกลถอยก่อนสเปซสเปซสกิล10 20วิ20วิมาแล้วมาแล้ว วิ่งไปวิ่งไปตีมีกัดปะ
มี กูโดนตัน
กันกันแนกกันแนกกันแนก เว้ยอะไรไปไหนสัตว์
มึงกลับมานี่
นี่
สัตว์มึงมามึงมา
มาด้วยสัตว์
มึงมา
โอ้ย
บีบีไปไหนลูกไปไหน
เออให้หมดให้หมดให้หมด
ไปไหนไปไหน โอ้ย damage ยังจัดเที่ยการ
เล็กเล็กเล็ก
โอ้โหกูแทงกี้จัดไอ้เหี้ย
ไว้ ดีแล้ว
เหี้ยอึดมาก โอ้ย
ตึง
โคตรมันไอ้เหี้ย
เหนื่อยจัง
เฮ้ยเขาเล่นดีอยู่นะคนเนี้ย
เล่นดีเล่นดี
เออ
แชมป์ตอนแชมป์ไม่ว่าเขาตอนแรกอะ
เดี๋ยวเลย
เออแชมป์อ่ะแล้วมึงดูด้วยใคร
แชมป์
MVP
เออ